หากทุกหัวใจได้รู้แรง หนึ่งเจนไป ก้าวไปสู่เส้นชัยโดยใจกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมๆกัน จะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าไหร่เหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัว ที่
มันเลย
100%
ใช่มันเลยทำให้ เวลาออก
อืม
เพราะว่ามันอยู่ที่เด็ก
อะฮะค่ะ
คือสนามนี่ความฟิตของเราได้ความพร้อมเราได้
อะฮะ อะฮะ
แต่ที่นี้มาเจอสนามที่ดีมันก็เลยเป็น
ส่งกันไปเลย
อะไรที่ส่งไปต่อเนื่อง
เหรอคะเมื่อกี้ได้เวลาเท่าไรคะ
เวลาเป็น 8.96
8.96 ตอนนี้ดีที่สุดใช่ไหมคะทีนี้เทเรซาเป็นโรงเรียนคริสต์ใช่ไหม
ใช่ครับผมครับผม เป็นโรงใช่ครับ
เพราะว่าออนดูใน
คาทอลิก
VTR เขามีการแบบ อะไรนะทำสมาธิทำอะไรเห็น
ครับ ก็เข้าโบสถ์เข้าอะไรเข้าโบสถ์ครับผม
มาเจอแบบใช่ไหมคะ เขาบอกทีนี้ ครูมองว่ากีฬาวิ่ง31ขานี่มันให้อะไรบ้างบอกว่ามันเป็นกีฬาที่สร้างคนครูมองอย่างนั้นไหม
ก็ถูกครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ใช้คนเยอะ30 คนกว่าที่เอา30คนนะมาอยู่ร่วมกัน
เออ อืม อืม
เกิดจากความ หลักๆก็คือ1 3
อืม
2มันก็จะตามมาคือการรู้จักเสียสละ
อืม
มีความรักต่อกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ตรงนี้มันเกี่ยวเนื่องกันหมดมันไม่ใช่แค่ว่าความสามัคคี
อืม
รักกันใช่เสียสละช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
อืมอืม
พี่ดูแลน้อง
อืม
อย่างเงี้ยมันได้เยอะมากเพราะว่ามันไม่ใช่ที่เด็กที่เจอกัน
อืม
มีทั้ง10 11 2เงี้ย
ป.4 ป.5 ป.6
ใช่ครับ พี่ดูแลน้อง น้องก็ ดูแลมันอยู่กันได้
อา
มันทำให้เกิดความสามัคคี
อา คนมาวิ่งได้
ก็ มาตรจันครับให้ผมวิ่งผมก็วิ่งไม่ได้ครับ <laughs> มาตรจันครับให้ผมวิ่งผมก็วิ่งไม่ได้ครับ <laughs> ใช่ใช่ก็เอาง่ายๆผมซ้อมได้แต่ให้ผมวิ่งผมว่าผมทำไม่ได้ครับผมเอาแค่นี้แหละ
ยานแห่งความท้าทาย อยู่ข้างในจิตใจเราทุกคนแต่หากไม่มีใจจะก้าวไป คงไม่มีวันถึงจุดหมายทุ่มสุดใจและมุ่งก้าวไป ไม่ว่าต้องล้มและต้องลุกสักเท่าไรแม้อ่อนแรงแต่ไม่เคยอ่อนใจ เพราะเรามีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวถ้าหากว่าล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้นชัย ที่พลังแห่งใจก้าวไปพร้อมกันที่ก้าวที่ก้าวกอดคอกันไว้ และก้าวเดิ นไปพร้อมๆกันจะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าใดเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้ร่วมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยด้วยใจหนึ่งเดียว ถ้าหากเธอล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้นชัย ที่พลังแห่งใจก้าวไปพร้อมกัน กอดคอกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมๆกันจะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าใดเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้ร่วมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยโดยใจกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมๆกันจะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าใดเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้ร่วมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยด้วยใจหนึ่งเดียว จิตวิญญาณแห่งความท้าทาย อยู่ข้างในจิตใจเราทุกคนแต่หากไม่มีใจจะก้าวไป คงไม่มีวันถึงจุดหมายทุ่มสุดใจและมุ่งก้าวไป ไม่ว่าต้องล้มและต้องลุกสักเท่าไรแม้อ่อนแรงแต่ไม่เคยอ่อนใจ เพราะเรามีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวถ้าหากว่าล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้นชัย ที่พลังแห่งใจก้าวไปพร้อมกันที่ก้าวใจก้าวกอดคอกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมๆกันจะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าใดเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้รวมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยด้วยใจหนึ่งเดียว ถ้าหากเธอล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้นชัย ที่พลังแห่งใจก้าวไปพร้อมกัน กอดคอกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมๆกันจะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าใดเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้รวมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยด้วยใจกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมๆกันจะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าใดเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้รวมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยด้วยใจหนึ่งเดียว
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะเลิศของเราเลยครับจากโรงเรียนเทเรซาอุปถัมภ์ครับ นะครับ แชมป์ประเทศไทยประจำการแข่งขันปีที่ 8 นะครับกับการแข่งขันสพท Honda วิ่ง31ขาสามัคคีปี 8 ในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะรวมตัวสำหรับทั้ง 30 ทีมนะคะถ่ายภาพพร้อมกันด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ขอให้น้องนะครับทุกทีมนะครับอยู่ร่วมกันกับเราก่อนนะครับ นี่ก็คือ รอยยิ้มนี่คือความภาคภูมิใจ นะครับที่วันนี้ทางสพทและเอพีฮอนด้าของเรานะครับได้ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมา แต่ตอนนี้เราต้องบอกว่าด้วยการฝ่าฟันทั้งอุปสรรคนะครับทั้งใช้ความอดทนฝึกฝนจนเต็มที่ นะครับ
ความท้าทาย อยู่ข้างในจิตใจเราทุกคนแต่หากไม่มีใจจะก้าวไป คงไม่มีวันถึงจุดหมายทุ่มสุดใจและมุ่งก้าวไป ไม่ว่าต้องล้มและต้องลุกสักเท่าไรแม้อ่อนแรงแต่ไม่เคยอ่อนใจ เพราะเรามีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวถ้าหากต้องล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้นชัย
ระหว่างทางเอพีฮอนด้าและของโรงเรียน
ที่พลังแห่งใจก้าวไปพร้อมกัน ก้าวกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมกัน จะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าไร เหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้รวมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยด้วยใจหนึ่งเดียว ถ้าหากเธอล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้นชัย จึงที่พลังแห่งใจก้าวไปพร้อมกัน กอดคอกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมๆกันจะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าใดเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้รวมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยโดยใจกันไว้ และก้าวเดินไปพร้อมๆกันจะยากเพียงใดไม่เคยหวั่น จะหนักสักเท่าใดเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่กลัวใจที่เข้มแข็ง จะพาร่างกายที่แข็งแกร่งหากทุกหัวใจได้รวมแรงหนึ่งใจมุ่งไป ก้าวไปสู่เส้นชัยด้วยใจหนึ่งเดียว